อยากส่งขายภาพต้องลงทุนอะไรบ้าง ใครอยากศึกษาเรื่องขายภาพหรืออยากฝึกวาดรูปง่ายๆ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ งานขายภาพเป็นงานที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าวาดหนึ่งชิ้นขายได้เรื่อยๆ แต่ก็มีสิ่งที่ต้องลงทุนอยู่บ้างนะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะลงทุนอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคืออุปกรณ์วาดภาพค่ะ โทรศัพท์หรือแท็บเล็ตค่ะ มือถือก็ใช้วาดภาพส่งขายได้นะคะ แต่อาจจะเล็กถ้าเราต้องการจะจริงจังมากขึ้นมี iPad ไว้สักเครื่องก็จะวาดสะดวกมากขึ้นนะคะ สอง เลยคือแอปวาดรูปค่ะ มีทั้งแบบฟรีแบบเสียเงินแบบที่จ่ายครั้งเดียวจ่ายรายเดือนหรือจ่ายเป็นรายปีค่ะ อยู่ที่ว่าเราถนัดใช้แอปไหนนะวาดสะดวกก็เลือกแอปนั้นได้เลยสาม
ค่ะ
พื้นที่เก็บงานค่ะ เมื่อวาดเยอะๆพื้นที่ในเครื่องไม่พอแน่ๆค่ะ ควรลงทุนซื้อพื้นที่เก็บงานด้วยมีทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์นะคะ รายชื่อเว็บออนไลน์ก็จะมีประมาณนี้นะ ลองเลือกแพ็กเกจที่ถูกใจแล้วก็สมัครไว้ค่ะ Brush ค่ะใครต้องการเพิ่มเอกลักษณ์ของงานด้วยสไตล์การลงสีด้วยพื้นผิวแบบต่างๆ แล้วก็เลือก brush ที่เป็นสไตล์ที่ตัวเองชอบได้นะคะ สีน้ำสีชอล์กสีเทียนสีอะคริลิกสีน้ำมันนะ มีศิลปินหลายคนขาย brush ที่ใช้เชิงพาณิชย์ได้ด้วย เปลี่ยน brush สไตล์งานก็เปลี่ยนไปได้อย่างมากเลยนะคะ ลองหา brush ที่ชอบกันดูนะ มือใหม่ไม่อยากงมหาทางเองก็แนะนำเลยค่ะ อีบุ๊กหรือว่าคอร์สก็ได้นะ ที่มีคนรวบรวมข้อมูลต่างๆสำหรับผู้เริ่มต้นมาไว้ค่ะ หรืออยากวาดภาพสไตล์ไหนได้ดีเป็นพิเศษก็เลือกคอร์สที่สอนวาดภาพสไตล์นั้นเพื่อเพิ่ม skill การวาดภาพให้เก่งขึ้นได้ค่ะ นอกจากลงทุนเรื่องเงินแล้วเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ เวลาคิดงานว่าจะวาดอะไร เวลาคิดคำบรรยายภาพ เวลานั่งเตรียมส่งไฟล์งาน เวลาอัพงาน เวลาค้นหาไอเดีย และเวลาค้นหา keyword ทุกอย่างต้องใช้เวลาบริหารเวลาให้ดีๆนะคะ แต่ถ้าใครอยากประหยัดเวลาในการนั่งหาไอเดีย มีมีไอเดียพร้อมใช้มากกว่า หนึ่งพัน ไอเดียหัวข้อหลากหลายวาดได้ทุกวันตลอดปี และพิเศษกว่านั้นคือแจกไอเดียสเก็ต ยี่สิบ ภาพทุกสัปดาห์นะคะ ไปจนถึงสิ้นปีนี้เลย แต่ละเทศกาลมีทั้งหมวด character และหมวด element นะคะ บางเทศกาลมีหมวด costume แล้วก็หมวดอาหารให้วาดด้วย ไม่ได้มาแจกไอเดียเฉยๆนะคะ คอร์สนี้ยังสอนให้ต่อยอดไอเดียจากหนึ่งหัวข้อวาดได้หลากหลายรูป และแตกยอดชิ้นงานที่วาดไว้ ให้เป็นชิ้นงานที่สวยงามและได้ปริมาณเพิ่มขึ้นอีกมากมายเลยค่ะ จบคอร์สนี้ไอเดียไม่มีตันแน่นอน ไอเดียเยอะขนาดนี้จะวาดอะไรก่อนดี มีแถม planner ให้ฟรี เป็นแบบรายเดือนรายปีรายสัปดาห์และ planner สำหรับจัดเซตชิ้นงานส่งขายด้วยนะ มี checklist ตามงานให้ทุกขั้นตอนว่าเราต่อยอดหรือยังส่งอันไหนไปแล้วบ้าง ไม่มีตกหล่นแน่นอนค่ะ ยังไม่พอ ยังมี trick มากมายสำหรับมือใหม่แถมให้ฟรีอีกมากมายเลยนะคะ ข้อมูลแน่นๆขนาดนี้ใครเข้าเรียนเนี่ยคุ้มแน่นอนค่ะ เรียนในกลุ่มปิดทางเฟซค่ะ ใครสนใจทักแชทเพจได้เลยนะ แล้วเจอกันค่ะ